ท่านผู้ฟังที่เคารพ พระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่อง เราอุตส่าห์ไปเช่าไปซื้อหามาด้วยราคาแพงๆ ทำที่ตั้งที่ประดิษฐานท่านไว้เป็นอย่างดี พร้อมกับบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเป็นประจำวัน แม้จะนอนก็กราบไหว้สวดมนต์ขอพรจากท่านก่อนจิตใจก็สบายนอนหลับด้วยความเป็นสุขตื่นขึ้นมาก็แช่มชื่น หรือพระสงฆ์นี่เราก็ให้ความเคารพกราบไหว้บูชาด้วยดี ถวายข้าวถวายน้ำ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ ใส่บาตรทำบุญให้ท่านมีกำลังจิต กำลังใจทำกิจเพื่อดำรงพระศาสนา เราก็บูชาพระเราก็ทำกันอย่างนี้ แต่ว่ามีพระอีก องค์หนึ่งครับ อยู่ในบ้านนั่นแหละ พระในบ้าน คือพ่อแม่ของเรา มีลมหายใจด้วย ควรจะได้บูชาท่านตามสมควร เขาบอกว่า เอ่อ คนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือจะไปแห่งหนตำบลไหนไม่ตกอับจะทำมาหากินอะไรก็เจริญงอกงาม จะค้าขายก็มีกำไรจะทำสวนทำไร่ก็ผลิดอกออกผลดี จะมีเงินมีทองก็เก็บรักษาไว้ได้ ไม่ร้อนเงินแล้วเงินก็ไม่ร้อนเพราะมีคุณธรรม คือมีน้ำใจรู้คุณคนอยู่กับตัว คุณธรรมข้อนี้ครับที่ทำให้คนเราสามารถทำความดีแล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของเนี่ยเก็บไว้ได้ เพราะเป็นคุณธรรมที่เย็นสนิทธรรมดาเนี่ยความเย็นย่อมเก็บอะไรไว้ไม่ให้เสียไม่ให้เน่าได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาเนื้อผักชนิดไหนถ้าเก็บไว้ในที่เย็นๆนะอยู่ได้นานไม่เน่าไม่เสีย แล้วความเย็นนี่ใครๆก็ชอบ เช่นชอบอยู่ในห้องเย็นๆชอบคำพูดเย็นๆชอบปลูกบ้านอยู่ในที่ที่มีลมพัดเย็นๆชอบอยู่ตามริมน้ำลำคลองที่มีน้ำเย็นๆรู้สึกจะชอบเย็นกันทั้งนั้น ไม่เฉพาะแต่คนเท่านั้นที่ชอบเย็นต้นไม้ก็เหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกันก็ชอบเย็นเหมือนกัน อย่าว่าแต่สิ่งมีชีวิตเช่นคนหรือว่าสัตว์เนี่ย จะชอบเย็นเลยถึงสมบัติต่างๆก็ชอบอยู่ในที่เย็นๆชอบอยู่กับคนเย็นๆเหมือนกัน ใครเย็นมากสมบัติก็อยู่มากอยู่นานใครเย็นน้อยสมบัติก็อยู่น้อยใครไม่เย็นเลยสมบัติก็ไม่อยู่เลย ส่วนคนร้อนนี่ถ้าหากร้อนมากถึงจะมีสมบัติมากสมบัติมันก็หนีออกไปเร็ว ถ้าร้อนน้อยก็ค่อยๆหนีไปทีละน้อยนะ ถ้าร้อนเข้ามาทางหน้าบ้านสมบัติมันก็รีบหนีออกหลังบ้านนั่นแหละโบราณเขาว่าการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยมันไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรเลย เพราะว่าคนแก่นะอยู่ง่ายกินง่ายอยู่แล้ว ไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องการกินการนอนนักเพียงให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัย ให้ยารักษาโรคให้เครื่องนุ่งห่มซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับชีวิตแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนะถ้าคิดเปรียบเทียบกับที่พ่อแม่เลี้ยงเรามานี่นะ ลองนึกย้อนหลังดูที่เมื่อเราเป็นเด็กเรากินเราใช้ขนาดไหนข้าวอย่างน้อยวันหนึ่งสามมื้อนะกี่ปี เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปีหนึ่งนับชุดไม่ได้ขนมนมเนยต่างหากเครื่องประดับต่างหาก ทั้งการใช้จ่ายเพื่อหาความสนุกสนานเพลิดเพลินความสำราญต่างๆต่างหากนะ เปลืองขนาดนี้ทำไมพ่อแม่ยังเลี้ยงเรามาได้ ไม่ใช่เฉพาะเราเท่านั้น ลูกมีกี่คนกี่คน หาให้เหมือนกันทุกคนเปลืองพอๆกันยิ่งโตยิ่งเปลืองหนักเข้าไปอีก แล้วพอถึงคราวที่เราจะต้องเลี้ยงท่านให้อิ่มหนำสำราญบ้างเอ๊ะทำกันไม่ค่อยได้ เคยเห็นบ่อยไปที่ลูกบางคนเวลาพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยดูดำดูดีไม่เคยจะสนใจเหลียวแล จะสุขจะทุกข์ยังไงก็ช่างจะมีกินมีใช้หรือไงก็ไม่นำพาปล่อยให้อดอดอยากอยาก พอพ่อแม่ไปเยี่ยมบ้างก็ตั้งท่ารังเกียจ พ่อแม่ไปอยู่ด้วยก็พูดกระทบกระเทียบให้เจ็บช้ำน้ำใจเล่น บางทีก็หาว่าเกะกะบ้านทำอะไรไม่ได้เรื่องได้ราวโบราณคร่ำครึ สารพัดจะหาคำพูดมาประหัตประหารน้ำใจ อ่า แล้วเวลาท่านตายจากไปก็ทำศพของท่านไปตามประเพณีจัดอย่างสวยหรูเลยอ่า ทั้งนี้เพราะหากไม่ทำชาวบ้านเขาก็นินทาทำให้เสื่อมเกียรติของตัว ดอกไม้นี่จัดแพรวพราวประดับประดาเสียอ่าคนเห็นแล้วอยากตาย แถมยังจัดสำรับกับข้าวอย่างดีไปวางไว้ที่ข้างๆโลงข้างๆศพกลัวท่านจะไม่รู้ แถมยังมีหน้าไปเคาะโลงเลยนะให้พ่อแม่มากินเสียอีกอ่าพ่อมากินท่านนะพ่อนะ แม่แม่มากินเสียโธ่เวรกรรม ตอนยังอยู่นี่มันไม่เคยเรียกสักคำเออ ไม่เคยยกไปให้ท่านกินอย่างนี้มั่ง ภาพอย่างนี้มันควรจะมีตอนที่มีลมหายใจอยู่มากกว่าตอนที่ท่านไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้ว นะ ตอนนั้นนะท่านไม่รู้ไม่หือไปกับเราด้วยอะนะ ไม่รู้ว่าท่านจะกินของเราหรือเปล่า แต่เราก็มักจะทำโดยมากก็ทำเพื่อความสบายใจนะ บางคนนะต่อเมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วถึงได้เกิดความรักความคิดถึงท่านบ้านก็เงียบเหงา เคยมีเสียงตักเตือนสั่งสอน เคยมีหลักอยู่ในบ้าน แม้จะเป็นเพียงหลักที่ลูกมองเป็นหัวตอก็แล้วแต่ พอท่านตายจากไปเสียงนั้นก็หมดไป หลักของบ้านก็ขาดหาย ก็ทำให้เกิดความเงียบเหงาวังเวงมันเหมือนกับบ้านขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง คิดไปคิดมาก็นึกถึงพ่อแม่ได้ ยิ่งตอนที่ลูกตัวไม่เอาใจใส่ดูดำดูดี หรือว่าเถียงคำไม่ตกฟากด้วยแล้ว ทีนี้ พอลูกทำอย่างนั้นก็คิดถึงพ่อแม่หนักขึ้นไปอีก แต่ก็เรียกชีวิตท่านคืนมาไม่ได้ซะแล้วจะเหลือก็เพียงรูปถ่ายเอาไว้ดูต่างหน้าหรือกองกระดูกใส่โกศเอาไว้เป็นตัวแทนอ่า บางคนนี่ไม่ยอมเลี้ยงลูกนะ ส่งพ่อแม่ไปอยู่สถานสงเคราะห์คนชราก็มี นะ มันก็เหมือนส่งท่านให้ไปอยู่ในคุกในตารางหรือว่าไปทรมานใจอยู่ในนั้นมากกว่าเพราะว่าสถานที่แบบนั้นมันว้าเหว มันไม่มีญาติพี่น้องมันมีคนอยู่ ก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่ญาติพี่น้อง สถานที่แบบนั้นมันสำหรับคนที่ไร้ญาติขาดมิตรหรือคนที่ลูกหลานไม่เลี้ยงไม่เอาใจใส่แล้วเท่านั้น เราลองคิดและนึกวาดภาพดูก็แล้วกันในหมู่คนแก่ที่แปลกหน้าไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอ้างว้างเดียวดายของคนแก่แต่ละคน จะผิดอะไรก็ส่งไปตายแบบผ่อนส่งอ่า แต่ก็มีเหมือนกันมีคนแก่อีกอ่า บางบางคนเนี่ยอยากจะอยู่ในที่อย่างนั้นทั้งที่รู้ว่าไม่สุข สบายเท่าไหร่ แต่ก็พอใจ ทำไมครับ เพราะมันยังดีกว่าอยู่บ้านของตัวหรือบ้านของลูกหลานซึ่งเป็นเสมือนขุมนรกของท่าน มีลูกมีหลานก็เหมือนคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักมาก่อนจะพูดจะจาจะทักทายบ้างก็ไม่มี จะถามไถ่สุขทุกข์บ้างก็ไม่เคยได้ยิน อยู่ไปก็ถูกดุถูกด่าสารพัดหาว่าเกะกะบ้านอยู่เปลืองข้าวสุกเมื่อไหร่จะตายสักที เมื่อได้ยินลูกหลานพูดเข้าทำนองนี้ขืนอยู่ไปก็รังแต่จะน้อยใจช้ำใจอึดอัดใจเปล่าๆ ก็เลยขอไปพ้นพ้นบ้านเสีย ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเปรียบเสมือนต้นโพต้นไทรใบดกมีร่มเงาเย็นสบาย ที่บรรดาลูกๆจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยได้ทุกเมื่อทุกคราว แม้ว่าจะโผผินจากไปแล้ว แม้ว่าจะขี้รถหรือว่าจิกกินลูกผลจนหมดหรือว่าหักรานกิ่งก้านสาขาไปแล้ว หวนกลับมาพึ่งร่มไทรต้นเดิมอีก ต้นโพต้นไทรต้นนี้ก็ยังมีร่มให้ลูกๆได้พักชื่นใจเหมือนเดิมโดยไม่ได้โกรธเคืองหรือว่าพูดให้ลูกต้องเสียใจ พร้อมเสมอที่จะให้ความเย็นแก่ลูกทุกคนทุกครั้ง พอท่านล้มหายตายจากไปนั่นแหละลูกๆก็หมดที่พึ่งหมดร่มเงาอันเย็นสนิทไป แม้จะคิดถึงโพไทรต้นนี้ก็หมดหวัง ก็จึงต่างก็ต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางรวมกันได้บ้างเข้ากันไม่ติดบ้างทะเลาะกันเองบ้างไปตามเรื่องตามราว บางทีพี่น้องไม่พบกันเลยตลอดชีวิตก็มี เขาถึงได้บอกว่าขาดพ่อเหมือนถ่อหักขาดแม่เหมือนแพแตก ไม่มีพ่อนะเพียงแค่เหมือนคนล่องแพไปตามน้ำบังเอิญถ่อที่เคยใช้พยุงแพคัดแพให้ตรงร่องน้ำให้พ้นเกาะแก่งโขดหินในท้องในท้องน้ำเนี่ย มาหักเสียกลางคัน แต่ว่าแพมันก็ยังประทังตัวเองให้ล่องลอยไปตามกระแสน้ำได้ จะกระทบโขดหินจะติดเกาะติดแก่งทำให้คนบนแพล้มลุกคลุกคลานไปบ้างก็ยังดี แต่พอแพแตกนี่สิทีนี้หมดที่พึ่งเอาเสียจริงๆสิ้นแม่แพแตกนี่คนบนแพก็แตกกระฉานซ่านเซนล่องลอยไปตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก ที่แข็งแรงหน่อยก็พอจะพยุงตัวลอยคอไปถึงฝั่งได้บางทีอ่อนแอก็อาจจะถึงกับจมน้ำตายไปเลย ผมมีเรื่องของคนที่ลืมบุญคุณพ่อแม่นี่จะเล่าให้ฟัง มีครอบครัวหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านชนบท สองสามีภรรยาหัวหน้าครอบครัวก็มีอาชีพในทางทำไร่ก็พอมีพอกินไปวันๆแบบทำมาแล้วหากินคือทำได้ก็หากินหมดจริงๆไม่พอจะเหลือเก็บอะ นอกจากพอจะประทังชีพสองคนแล้วก็ลูกชายเล็กๆอีกคนหนึ่งเท่านั้น พอลูกโตพอจะเรียนหนังสือได้แล้วก็พาไปฝากเข้าโรงเรียน ตอนเช้ามืดนี่แม่ต้องลุกมาหุงอาหารจัดเตรียมใส่หม้อดินเล็กๆเพื่อเป็นอาหารมื้อกลางวันสำหรับลูกที่โรงเรียน แล้วก็พาลูกหอบหิ้วหนังสือหิ้วอาหารไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็กลับมาช่วยพ่อทำไร่ต่อ พอตอนเย็นพ่อก็มีหน้าที่ไปรับลูกกลับจากโรงเรียน ทั้งสองก็ทำอยู่อย่างเนี้ยจนกระทั่งลูกเรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ จะให้ลูกเรียนต่อในเมืองก็ไม่มีปัญญาจะส่งเสีย ทั้งลูกก็ไม่อยากจะเรียนแล้วด้วย พอออกจากโรงเรียนก็มาอยู่ช่วยพ่อแม่ทำงานไร่บ้างตามกำลังจนเติบโตขึ้นมา ไอ้ความที่พ่อแม่ตามใจและรักมาตั้งแต่เล็กๆลูกมันก็ค่อนข้างจะเกียจคร้านชอบเที่ยวเตร่ คบเพื่อนต่างหมู่บ้านไม่เลือกหน้า ถึงกระนั้นพ่อแม่ก็ไม่กล้าว่าอะไรเพราะตัวเองยังมีกำลังทำงานได้ก็ไม่ว่า ต่อมานี่พ่อเป็นโรคลำไส้ รักษาด้วยยากลางบ้านตามมีตามเกิดแต่ก็ไม่หาย หนักเข้าก็สิ้นพ่อไปคนหนึ่ง ฝ่ายแม่ก็อดทนหาเลี้ยงลูกมาจนกระทั่งลูกไปมีครอบครัวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างกันพอสมควร นะ เพราะว่าไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ รูปร่างมันดีรูปหล่อก็เลยได้ภรรยาที่พอมีอันจะกิน เป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ด้วยนะ ก็เลยไปอยู่บ้านเมียซะเลย เมื่อเป็นอย่างนี้เขาก็อยู่ดีกินดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ เมื่อสบายซะแล้วเขาก็ลืมคนอีกคนหนึ่งซึ่ง ยังทำงานงกงกงกอยู่ที่เดิมก็คือแม่นั่นเอง เขาไม่เคยไปหาแม่หรือว่าส่งข่าวไปแม่ทราบเลย จากเดือนเป็นปีเข้าตำรานี่หลงเมียลืมแม่ก็คงจะได้ ฝ่ายแม่เมื่อลูกชายไปมีเมียแล้วหายเงียบไปไม่มาหา ก็ทนคิดถึงลูกไม่ไหวก็ไปหาลูกชาย ก็ต้อนรับดีตอนแรกๆแต่พอไปบ่อยก็เกิดความรำคาญแม่ที่มาให้เห็นหน้าบ่อยๆต่อมาแม่เกิดป่วยขึ้นทำงานก็ไม่ได้ เงินที่พอมีเก็บเล็กๆน้อยๆก็เอามาซื้อยารักษาโรคเงินหมดแล้วโรคยังไม่หมด ก็จำต้องหอบสังขารไปหาลูกชาย หวังจะมาฝากผีฝากไข้กับลูก แต่พอเห็นหน้าแม่เท่านั้นเจ้าลูกชายแทนที่จะดีใจกลับพูดเป็นทำนองให้รู้ว่า ตัวเองไม่อยากให้แม่อยู่ด้วย แม่ก็เลยพูดไม่ออก อ่า จะบอกว่าจะมาอยู่ด้วยก็บอกไม่ได้ก็ได้แต่มองตาลูกลูกก็ทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย แม่ก็คิดว่าไหนๆก็บากหน้ามาแล้ว ลูกมันไม่ เลี้ยง ก็ไม่เป็นไร ขอไปรักษาเอง แต่ว่าเงินมันไม่มีนี่สิ อ่า คิดเหมือนกันว่าจะเอ่ยปากขอลูกขอเงิน ก็คิดว่า มันคงไม่ให้อ่ะ ก็ตัดสินใจขอยืมนะ ขอยืมลูกไปก่อนเพราะว่าถ้าบอกขอยืมแล้วมัน มันคงจะให้บอกวันหลังเดี๋ยวหายแล้วคงหามาใช้ให้ได้ ฝ่ายลูกก็โยกโยว่าเงินมันก็มีแต่ว่ามันเป็นเงินเมีย อ่า เมียเขาก็ มีอาชีพออกดอกให้กู้อยู่อย่างเงี้ย ถ้ายืมแล้วก็ต้องทำสัญญาไม่งั้นเดี๋ยวเมียจะว่าเอาได้ แม่ก็ต้องยอมกล้ำกลืนทำสัญญากันไว้ พอได้เงินแล้วแกก็เอาไปรักษาตัว แต่ว่าโรคคนแก่ผสมกับโรคทางกายที่ทรุดโทรมเพราะกรำงานหนัก แล้วก็โรคทางใจด้วยที่ลูกไม่แยแส แกก็โทรมลงโทรมลง เงินทองที่มีอยู่ก็หมดไป ก็ต้องอาศัยเพื่อนบ้านช่วยดูแลบ้างให้ข้าวให้น้ำพอประทังไปได้วันๆหนักๆเข้าแทนที่จะตายโรคกลับทุเลาเอา พอไปไหนมาไหนได้พอมีกำลังทำงานไปเก็บพืชผลในไร่มาขายได้ อ่า กรรมมันยังไม่หมด ต่อมาเงินก็เกิดขาดมือเพราะพืชผลในไร่เสียหาย แกก็จำเป็นต้องเอาที่ดินผืนเล็กๆที่มีอยู่เนี่ยไปขายฝากไว้กับเพื่อนบ้าน เอาเงินมาเลี้ยงตัวซื้อข้าวกินมั่งซื้อยากินมั่ง ก็กินทุนนั้นเรื่อยไป ฝ่ายเจ้าลูกชายพอรู้ว่าแม่ขายที่อ่าคงจะมีเงินใช้หนี้ได้บ้างมันมาทวงแม่ แม่ก็บอกว่าตอนนี้เงินก็พอมีแต่ว่าต้องการเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อยากิน พอไม่ได้ลูกชายก็กลับไปวันหลังมาทวงอีก แม่โมโหใหญ่ก็เลยบอกไม่เมีย เจ้าลูกชายก็บอกแม่อย่าโกงก็แล้วกันเดี๋ยวโกงจะฟ้องว่าอย่างนั้น พอได้ยินลูกว่าอย่างนั้นไอ้ความอดกลั้นที่มีอยู่ก็ไม่รู้หายไปไหนหมด แม่ก็เลยบอกว่าข้าไม่มีเงินแล้วตอนนี้ แล้วก็ถึงมีข้าก็จะไม่ใช้เองด้วยเองจะไปฟ้องร้องเอาข้าไปตัดหัวคั่วแห้งที่ไหนก็ตามข้าไม่มีให้เองหรอก ลูกถูกแม่พูดด้วยน้ำตานองหน้าอย่างนี้แทนที่จะรู้สึกหรือว่าเลิกแล้วกันไป มันกลับไปหากำนันไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็กำชับกำนันให้จัดการ เอาเงินคืนให้ด้วยนะกำนันก็คิดอยู่ในใจว่าไอ้ลูกจังไรพันอย่างนี้ก็มีด้วยในโลกนี้ กำนันแกเป็นคนยุติธรรมเป็นคนตรง ก็เลยบอกว่า เอาเอาละ ไอ้เงินจำนวนนี้นะพร้อมด้วยดอกเบี้ยทั้งหมดที่เองจะคิดกับแม่เองเดี๋ยวข้าจะใช้แทนแม่เองเองทั้งหมด แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่ง พอได้ยินกำนันพูดแบบนั้นมันก็ดีใจอ่า เพราะกำนันจะให้เงินแทนนี่ มันก็บอกกำนันว่าตกลงทุกอย่างอะ ข้อแม้ของข้าเป็นอย่างนี้นะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปให้เองมาหาข้าทุกเช้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน ข้าจะทำถุงเล็กๆใบหนึ่งให้เองผูกไว้ข้างหน้า และถุงนี้เองต้องผูกไว้เป็นประจำตลอดเดือนนะ ห้ามเอาออกเด็ดขาดทั้งเวลากินเวลาเดินเวลานั่งเวลานอนหรือแม้แต่จะอาบน้ำเข้าส้วมอะไรก็แล้วแต่ แล้วเวลาเองมาหาข้าเนี่ยข้าจะใส่ก้อนหินขนาดเท่าลูกพุทราไว้ในถุงวันละก้อนวันละก้อน เพื่อดูว่าเองมาหาข้าได้กี่วันแล้ว ก้อนหินนี้ห้ามเอาออกจากถุงทุกเวลาเหมือนกัน ห้ามตบตาข้าด้วยนะ ถ้าข้ารู้เข้าข้าจะไม่ยอมให้เงินเองเลยสักบาทเดียวเพราะถือว่าเองผิดสัญญา แค่นี้เองทำได้ไหมอ่าไอ้หนุ่มมันก็คิดว่าเรื่องเล็ก แค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ระยะทางมาที่นี่กิโลกว่าๆอ่ามาหากำนันก็เท่ากับเดินออกกำลังตอนเช้าไปในตัว แลกกับเงินที่แม่ยืมคืนมาทั้งต้นทั้งดอกที่กำนันจะให้นี่ตั้งเยอะ คุ้มดีกว่าไปทำงานรับจ้างที่ไหนซะด้วยซ้ำคิดอย่างนี้มันก็ตกปากรับคำทันทีคนเห็นแก่เงินมันย่อมเห็นเงินสำคัญกว่าอะไรทั้งหมดไอ้เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง รุ่งอีกวันหนึ่ง มันก็มาหากำนันแต่เช้าเลยกำนันก็เอาถุงใบหนึ่งผูกสะเอวไว้ แล้วก็เอาก้อนหินใส่ไว้ในถุงเป็นประเดิมก้อนหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วมันก็กลับไปบ้านไปเล่าให้เมียฟังเมียก็ไม่ว่าอะไร ทำได้อย่างนี้อยู่ประมาณ หกเจ็ด วันความอึดอัดเริ่มจู่โจมเข้ามาทีละน้อยทีละน้อย ตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไร ต่อมาก้อนหินมันชักเยอะเข้าหลายก้อนเข้าเวลาเดินไปไหนมาไหน แม้จะเอาชายเสื้อคลุมถุงไว้แล้วมันก็ยัง โป่งนูนออกมาแถมหินกระทบกันดังกรุกกริกกรุกกริกตลอดเวลารำคาญหู เวลานอนก็ต้องนอนตะแคงจะนอนหงายก็ไม่ถนัดถุงหินมันทับอยู่บนท้อง จะนอนคว่ำก็ไม่ได้ ลำบากที่สุดก็คือเวลาเข้าส้วมเนี่ยทุลักทุเลที่สุดแต่ไอ้ความอยากจะได้เงินคืนก็จำต้องทนเอาไหนๆก็ทนมาได้ตั้งอาทิตย์แล้วทนเอาอีกหน่อยเถอะนะ สิบวันผ่านไปความทุกข์ทรมานก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ ความอดกลั้นต่อความรำคาญก็ชักจะหมดไปทุกขณะ สิบห้าวันยังไม่ทันพ้นความอดทนก็ถึงขีดสุดมันรีบจำอ้าวอ้าวไปหากำนันตอนเย็นวันนั้นเลย กำนันเห็นเขาก็รู้เลยแต่ก็แกล้งถามอ้าว มาทำไมเว้ย ก็เมื่อเช้ามาทีแล้วนี่นะ ผมผมจะมาคืนถุงกำนันนะครับอ้าวก็มันยังไม่ครบเดือนนี่นะนี่เพิ่งได้สิบห้าวันเท่านั้นยังไม่หมดสัญญานี่คืนได้เหรอ ผมทนไม่ไหวครับ ผมคืน อ้าวคืนก็คืนแต่เงินเขาไม่จ่ายให้นะจะบอกกันก่อนนะ เพราะว่าเองผิดสัญญาไม่เอาเงินไม่อยากได้แล้วรำคาญจะตาย เวลานอนเนี่ยโคตรทรมานเลยยิ่งเวลาเข้าส้วมเดี๋ยวอย่าบอกใครเลยกำนัน ว่าแล้วมันก็รีบแก้ถุงจากเอวส่งให้กำนันแม่เอาออกจะได้ผมโล่งใจขึ้นเยอะเลย กำนันได้ยินอย่างนั้น ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งอย่าเพิ่งไปเอ็งนั่งลงก่อน ดื่มน้ำดื่มท่าให้สบายซะก่อนแล้วฟังข้าเดี๋ยวข้าจะพูดอะไรเอ็งฟัง คืออย่างนี้นะ เอ็งผูกถุงหินไว้ที่หน้าท้องเอ็งแค่สิบห้าวันเท่านั้นเอ็งบ่นว่าทรมานทรกรรมรำคาญเหลือเกินแล้ว อยากจะเอาออกเสีย ตอนเอ็งอยู่ในท้องแม่นี่เอ็งโตทุกวันทุกวันแม่เอ็งอุ้มเอ็งมาตั้งเก้าเดือนสิบเดือน ทำไมแกไม่เห็นจะบ่นทุกข์ทรมานหรือว่ารำคาญเลย แล้วไม่ว่าแม่เอ็งจะไปไหนจะทำอะไรเอ็งก็จะต้องติดท้องแม่เอ็งไปตลอดเวลาอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยเอ็งลองคิดดูสิว่าแม่เอ็งรำคาญหรือว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนตั้งสิบเดือนเชียวนะ แม่เอ็งลำบากลำบนเพราะเอ็งเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ เอ็งเคยคิดบ้างไหมในท้องสิบเดือนเนี่ยมันน้อยไปด้วยซ้ำเอ็งเกิดมานี่กว่าเอ็งจะเลี้ยงเอ็งโตมานี่แม่เอ็งเสียข้าวเสียน้ำไปเท่าไหร่ กว่าเอ็งจะอ่านออกเขียนได้เป็นผู้เป็นคนมากับเขาได้นี่ แม่เอ็งต้องเที่ยวรับเที่ยวส่งเอ็งไปโรงเรียนกี่ปี เสียแรงเสียเงินไปเท่าไหร่เอ็งคิดดูเอาเอง ข้ารู้มาเนี่ยแม่เอ็งน่ะลำบากมากเพราะเอ็งคนเดียว แค่แกยืมเงินมาเพียงไม่กี่พันเท่านี้ เอ็งจะเอาเป็นเอาตายกับแกเชียว เงินแค่นี้มันไม่คุ้มกับค่าเลี้ยงดูเอ็งมาปีเดียวซะด้วยซ้ำถ้าแม่เอ็งเขาเรียกร้องค่าเลี้ยงดูจากเอ็งนะเอ็งเอ้ยชีวิตนี้ทั้งชีวิตเอ็งทำใช้แกไม่หมดหรอก แต่แกก็ไม่เคยเรียกร้องเอาอะไรจากเอ็งเลยสักแดงเดียว ขนาดแกอยากจะได้เงินแกก็ขอยืม แล้วเอ็งจะเอายังไงกับแกอีกล่ะ ถ้ายังอยากจะได้เงินจากแม่เอ็งอีกก็อย่าไปเอากับแกเลยแกแก่แล้วข้าจะใช้ให้เองเอามา มันก็นั่งนิ่งเนี่ยอ่า กำนันพูด บรรยายถึงเรื่องของความรักที่แม่มีต่อลูกแต่ตอนนั้นเนี่ยกำนันจะพูดยังไงมันไม่รู้แล้ว แล้วมันก็ไม่รู้ตัวว่าก่อนจะลงจากบ้านกำนันเนี่ยมันได้ลาหรือไหว้กำนันบ้างหรือเปล่า มันรู้ตัวอีกทีก็ต่อเมื่อตัวเองวิ่งไปหาแม่ ไปกอดแม่ ขอย้ำอีกครั้งว่าคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนี่ย โบราณท่านยืนยันว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไปแห่งหนตำบลไหนไม่ตกอับจะทำมาหากินอะไรก็เจริญงอกงาม จะค้าขายก็มีกำไรจะทำสวนทำไร่ก็ผลิดอกออกผลดีมีเงินมีทองก็เก็บรักษาไว้ได้ครับเพราะบารมี แห่งความ กตัญญูที่มีต่อพ่อแม่ของตนจะเป็นผลส่งหนุนให้บุคคลผู้นั้นประสบความสุขความเจริญไปตลอดชีวิตครับ